โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ Chaya อยู่ที่ Ottawa คานาดานะคะซึ่งเป็นเมืองหลวงของ Canada แล้วก็ยามค่ำคืนพากันออกมาเดินเล่นข้างนอก ตอนนี้ก็ประมาณ-5 องศา แล้วก็อยู่ใกล้ๆที่พักก็จะมีลานสเก็ตน้ำแข็ง ซึ่งเป็นลานฟรี ตรงนี้จะเป็นไม่ต้องเสียตังค์คือจะเป็นการบริการประชาชนฟรี แต่ทุกคนต้อง book ทางออนไลน์ แล้วก็ดูกันเขาเล่นกันสนุกสนาน
Whoa.
แต่ดูกันเลยนะคะ โอเค ตอนนี้อยู่ Ottawa กันนะคะ มาดูวงแหวนลานสกี เอ้ยลานสเก็ต ดูทุกคนเล่นสนุกสนาน ว้าว You my team. So beautiful, right? Yeah. Everyone look fun. Yeah.
Rink of Dreams.
ทุกคนก็เล่นกันสนุกสนาน This is for free, right, Tim?
What?
This is for free, not pay anything?
No, it's free.
Oh.
You need an appointment. You have to book online.
อ๋อโอเคตรงนี้เป็นสนามเล่นที่เขาฟรีกัน แต่ต้อง book ล่วงหน้า ต้องจองล่วงหน้าออนไลน์ ทุกคนก็ดูสนุกสนานกัน ตอนนี้ก็ประมาณ-4 -5 องศา <laughs> บางคนก็เล่นคล่อง บางคนก็เนาะมันต้องความเคยชินเล่นตั้งแต่เด็กๆถึงจะเก่งจะคล่องกันมันเพลินเพลินอันนี้ก็จะเขาจะเรียกว่าเป็นวงแหวนแล้วไฟก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ สนุกสนาน Hello ลุงทีม Wow. Everyone look fun. มาเป็นคู่ๆก็มี ตรงนี้เป็น Ottawa City Hall ก็ที่เป็น ลานสเก็ตน้ำแข็งด้านหลังที่ให้บริการประชาชน ตรงนี้ก็จะเป็นธงชาติของแคนาดา แล้วก็อีก หลายๆธงก็คือจะเป็นธง ของแต่ละรัฐ แต่ละจังหวัดเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัด ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ธงชาติของแคนาดา แล้วก็จะเป็นธงชาติประจำแต่ละรัฐแต่ละจังหวัดของ ประเทศนี้ แต่ละจังหวัดแต่ละรัฐก็จะมีธงชาติประจำของตัวเอง ตรงนี้จะเป็นอนุสาวรีย์